กรณีที่เป็น Talk of the Town เมื่อวานนี้อีกหนึ่งประเด็นนะครับ ในส่วนของ GULF Energy Development
ครับ
ก็ถือว่าเรียกเสียงฮือฮาหลังจากมีรายชื่อ ขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ของธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนหรือว่า KBANK
ครับ
โดยมีชื่อ GULF นั้นถือหุ้นอยู่ ยี่สิบล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย หุ้น ก็คิดเป็นสัดส่วน ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแบงก์เนี่ยก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญนะครับเพราะผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งเนี่ยยังแค่
ครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่า
อะฮะ
งั้น GULF เนี่ยถืออยู่เกือบเกือบ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ก็แรงอยู่ในอันดับที่ สิบสี่
ครับ
โดยเป็นการถือหุ้นเนี่ยอย่างน้อยเลยนะมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว
อือฮึ
เพราะมันเป็นการเป็นการปิดสมุดทะเบียนตอนที่มีการขึ้นเครื่องหมาย
อืม
เอ็กซ์ เอ็ม
ครับ
ก็คือกำหนดสิทธิ์นะฮะผู้ที่ได้เข้าร่วมประชุม
อือฮึ
สามัญ
ครับ
ของบริษัท หรือว่าของธนาคารในกรณีนี้นะฮะ ก็มีกระแสการคาดการณ์ไปต่างๆนานา
ครับ
ว่าเอ๊ะการเข้ามาของ GULF เนี่ย
อือฮึ
มันจะเหมือนกับกรณีของ InTouch หรือเปล่า
อืม
คือค่อยๆทยอยซื้อทยอยซื้อจนสัดส่วนเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่มเอา
ครับ
แล้วก็ต้องตั้งโต๊ะทำ tender offer
อือ ๆๆ
ในท้ายที่สุด
อา
มีการวิเคราะห์กันไปถึงขั้นว่า
ครับ
ด้วยสัดส่วนของอันดับหนึ่งแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่า
อือฮึ
GULF ต้องใช้เงินอีกเพียงเท่าใดถึงจะ
ครับ <chuckles>
ซื้อและให้สัดส่วนมันขึ้นไปเทียบเท่าได้
เออ
นะมีการวิเคราะห์ถึงขั้นว่า GULF จะเอา KBANK มาต่อยอด
อือฮึ
ในเรื่องของ Virtual Banking
อื้อฮือ
นะฮะในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี
อื้อฮือ
ก็มันเลยเถิดกันไปอยู่หลายประเด็น
โอ้ อันนี้ก็เรียกว่าจินตภาพ จินตนาการ หรือว่าวิเคราะห์ไปยาวเลยนะ หลากหลาย หลากหลายประเด็นเลยนะครับ เออ
เรื่องนี้เองก็มีการตรวจสอบนะครับไปยังผู้บริหารของทาง
ครับ
GULF ก็คือคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ทาง ซี เอฟ โอ
ครับ
ท่านก็ได้ระบุนะครับเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวว่าเป็นการลงทุนโดยปกติทั่วไปของ GULF
อือฮึ
เนื่องจากว่าการลงทุนในหุ้นหรือการซื้อหน่วยลงทุน
ครับ
ของกองทุนต่างๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิธีการบริหารสภาพคล่องส่วนเกินของ GULF อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ซึ่งกรณีนี้พูดให้ง่าย
อือฮึ
ก็คือเขามีกระแสเงินสด
อา
เหลืออยู่ล้นมือ
อา
ฉะนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ อือฮึ
ในการบริหารกระแสเงินสดตรงนี้
อืม
นั่นเองก็หมายถึงว่าต้องหา
อือฮึ
ทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ใดที่มันสามารถสร้างผลตอบแทน
ครับ อือฮึ อืม
ให้กับ GULF ได้อย่างคุ้มค่าก็ดีกว่าเงินสดมันนอนแช่นิ่งอยู่เฉยๆนะฮะเขาก็มีการบริหารจัดการตรงนี้
อืม อาๆๆๆๆครับ ครับ
ซึ่งการเข้าไปซื้อหุ้น KBANK เนี่ยคุณยุพาพินก็ระบุว่ามันก็เหมือนกับการเข้าไปลงทุน
อือฮึ
ในหุ้นอีกหลายๆบริษัทซึ่ง GULF เนี่ย
อือฮึ
ก็มีการซื้อขายหุ้นอยู่แล้วเป็นปกติ
อืม อืม
ไม่เพียงแต่หุ้น KBANK หุ้นอื่นๆก็ซื้อ
อา
ซื้อมาขายไป
ครับ
ซื้อแล้วมีกำไรก็ขาย
อืม
นะหรือซื้อแล้วราคามันลงก็ต้องตัดขาดทุน
ครับ อือฮึ
ก็เป็นไปตามวิถีการลงทุนโดยปกติฉะนั้นย้ำอีกสักครั้ง
ครับ
ชื่อ GULF ที่ไปโผล่เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ของ KBANK
ครับ
ไม่ได้มีนัยยะสำคัญ
อือฮึ
ใดๆในแง่ของการที่จะไปครอบงำ
อา
หรือในแง่ของการไป take over กิจการ
เออๆ
เป็นแค่
อะฮะ
การลงทุนเพื่อบริหารสภาพคล่อง
อือฮึ
หรือจะว่าไปแล้วเนี่ย
ครับ <chuckles>
ที่น่าสนใจนะ
ครับ
ที่เขาบอกว่า
อือฮึ
ถ้าหุ้นมันขึ้นมีกำไรก็ขายหรือถ้ามันลง
อา ครับ
อาจจะต้องมีการตัดขาดทุน
อาๆ
ฟังดูแล้วเหมือนอะไรรู้ไหม
ครับ
เหมือน GULF เนี่ย
ครับ
เก็งกำไรหุ้น KBANK
โอ้โฮ เออ
แต่หลายคนที่สันทัดกรณีได้ยินว่าเฮ้ย GULF เก็งกำไรหุ้น KBANK
ครับ
ก็ต้องเหลียวมามองสักหน่อย
โอ้โฮ
เพราะ KBANK เนี่ย
อือฮึ
ไม่ใช่หุ้นเล็กๆนะ
เออ นั่นน่ะสิ
แต่การที่ GULF เก็งกำไร KBANK ได้
อื้อฮือ
ก็แปลว่าสภาพคล่อง
อือ
มันต้องเหลือล้นจริงๆ
เออ ๆ ๆ แหม ถึงขั้นเก็งกำไรหุ้น เอาง่ายๆ หนึ่งในสี่ หุ้นใหญ่อะ ของในกลุ่มแบงก์นะ
อืม
เก็งกำไร เพราะฉะนั้นก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ เอ่อ นอกเหนือจากเรื่องของการเก็งกำไรนะ จุดที่น่าสนใจฮะ เมื่อวานเนี่ยก็ประจวบเหมาะพอดีนะฮะ ตัวของกสิกรไทยเนี่ยเขามีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อวานนี้นะ แล้วก็ดูราคาเนี่ยโดยปกติทั่วไปนะ หุ้น เอ่อ ที่มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันไหนเนี่ยราคาก็จะปรับตัวลงนะครับ โดยกสิกรไทยเนี่ยเขามีการจ่ายปันผลในงวดครึ่งปีหลังเนี่ยหกบาท เพราะฉะนั้นถ้าดูจากเมื่อวานเนี่ยฮะ ราคาหุ้นของกสิกรไทยเนี่ยน่าจะตอบรับ เอ่อ ในเชิงของการขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยก็คือติดลบหกบาท แต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ลงนะ เอ่อ มีการบวกสวนขึ้นด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือวันนี้ก็บวกขึ้นต่อเนื่อง ประเด็นที่น่าสนใจคือหากว่ากราฟนะฮะถือหุ้นกสิกรไทยข้ามถึงวันนี้ถึงเมื่อวานนี้นะ
อืม
เอ่อ ก่อนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยยังอยู่ ยี่สิบ ล้านหุ้นตรงนี้ก็เท่ากับว่า GULF เองเนี่ยเอาเบื้องต้นก่อนนะนอกเหนือจากเรื่องของราคาหุ้นที่ขึ้นมาและขายไปได้กำไรเท่าไหร่นะฮะ ปันผลจากกสิกรไทยถ้าคิด เอ่อตรรกะจาก ยี่สิบ ล้านหุ้นที่ถืออยู่นะฮะหากว่ายังไม่ขายก่อนวัน เอ็กซ์ ดี เนี่ย GULF เองจะได้ปันผลจากกสิกรไทยในรอบนี้นะครึ่งปีหลังเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเลยนะ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทก่อนเลยนะ นะฮะอันนี้ก็ถ้าดูจากเงื่อนไขได้ว่าหากว่า GULF เองไม่ได้มีการขายหุ้นกสิกรไทยออกไปก่อนที่จะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ก็คือเมื่อวานนี้ยังอยู่ ยี่สิบ ล้านหุ้นครบเนี่ยก็จะได้ปันผลไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับอันนี้ยังไม่รวม Capital Gain นะครับสำหรับตัวของราคาหุ้นของกสิกรด้วยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเข้าไปแล้วมีกำไรจากส่วนต่างของราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ
ก็ยังไม่เป็นที่ชัดเจนเนื่องจากว่าก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเข้าไปถือหุ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ซื้อมาที่ต้นทุนราคาใดถูกไหมฮะ
อ่าฮะ ครับ อ่า ครับ
นี่ถ้าดูตามไทม์ไลน์คร่าวๆเนี่ย
อือฮึ
เนื่องจากว่าการรายงานมันก็เกิดจากการปิดสมุดทะเบียน
ครับ
ผู้ถือหุ้นเมื่อ สิบสี่ มีนาคมมั้ยป่ะ
อ่าใช่ใช่มีนาคมนะครับ
เป็นเดือนมีนาคมนะ
อ่าช่วงมีนาคมครับ
นะฮะฉะนั้นถ้าดูระดับราคาช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยก็แกว่ง
อือฮึ
อยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
ต้นๆนะฮะเอ่อมาวันนี้เนี่ยอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าสิบ
อือฮึ
คือเมื่อวานเนี่ยกสิกรขึ้น เอ็กซ์ ดี ใช่ไหมแต่ราคานี่แข็งนะ
ครับ อาราคาแข็ง
ปิดเหลืองใช่ไหม
อ่าปิดเหลืองครับเสมอตัวครับไม่ลงครับไม่ลง
อ่านั่นแปลว่าได้ปันผลฟรี
ได้ปันผลฟรีใช่ๆๆ
ถูกไหม แล้วถ้าบอกว่าต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นๆ
อือฮึ
ก็ยังมี Capital Gain
อือฮึ
เอ่ออีกเล็กน้อยนะ
อืม
ที่แถมเข้ามา
ครับ
สมมติบอก Capital Gain ถ้านับถึงวันนี้อาจจะมีอยู่สัก เจ็ด บาท
อือฮึ
เจ็ด บาทเนี่ย
ครับ
จาก ยี่สิบ ล้านหุ้นนั้นก็อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านนะ
อืมอือๆๆๆร้อยสี่สิบล้าน
นะ
ครับ
คือทั้งหมดตรงนี้ถ้าไปเทียบกับตัวผลประกอบการโดยรวมของ GULF ก็อาจจะคิดเป็นสัดส่วน
อือฮึ
ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากนักนะฮะ
ครับ
แต่มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการบริหารสภาพคล่องเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนกรณีนี้เนี่ย
ครับ
มันมีความเสี่ยง
อา
นะฮะแต่มันก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการไปฝากเงินกับธนาคาร
อา
อย่างแน่นอน
เออๆใช่ๆๆ
นะฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นการสะท้อนภาพให้เห็นถึงความแข็งแกร่งนะฮะของกระแสเงินสดว่ามีอยู่เหลือล้นจริงๆ
อือฮึ ครับ
เพราะจะไปเก็งกำไรหุ้น KBANK ได้และในระดับ ยี่สิบ ล้านหุ้นคือเรียกว่าซื้อจนขึ้นทำเนียบผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ย
อะฮะ
นะ
ครับ <chuckles> ครับ
<laughs> ก็ หลายคนอาจจะ
อือฮึ
รู้สึกว่ามัน
<chuckles>
<laughs> มันเป็นการลงทุนที่เยอะนะ เพราะยี่สิบ
อืม
ล้านหุ้นราคาหุ้นเป็นเป็นร้อยบาทเนี่ยใช้เงิน สองพัน กว่าล้าน สามพัน ล้าน
อือฮึ
แต่มันเป็นวิถีตามปกติของเขาเลยนะนี่ที่ผู้บริหารระบุมา
อืมๆๆเก็งกำไร <chuckles>
เป็นการเก็งกำไร
เออนะครับครับอือฮึ
นะ โอเคก็หยิบเอาประเด็นเชิงสีสันเนี่ยนะฮะมาขยายความกันแล้วก็
ครับ อือฮึ ครับ
สร้างความกระจ่าง
อา
เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยมัน Talk of the Town จริงๆไม่เพียงแต่ในบรรดากลุ่มผู้ลงทุนทั่วไป
อือฮึ ครับ
นะฮะแต่นักทุนสถาบันเนี่ยบรรดาพี่ๆกองทุนเขาก็ฮือฮากัน
เออ
เพราะเนื่องจากว่า KBANK เนี่ยเป็นหุ้น
ครับอือฮึ
ที่มีนักทุนสถาบันเนี่ยร่วมถือหุ้นอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก
อาใช่ครับ
นะฮะหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะการที่ GULF เข้ามาเนี่ย
อือฮึ
มันน่าจะเป็นประเด็นเชิงบวกนะ
อืม
GULF น่าจะมา
ครับ
พลิกสถานการณ์หรือมาจุดประกายอะไรใหม่ๆ
ครับ
ให้กับตัวของ KBANK ได้
อืม
นะแต่ก็
อืม
ด้วยความเคารพ
ครับ
อาจจะ
<chuckles>
ไม่ถูกใจใครหลายคน อาจจะไปดับฝันของใครหลายคนแต่ก็ต้องบอกว่างานนี้เพราะเราได้รับการยืนยันจากผู้บริหาร
ครับ อือฮึ
ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ นะจ๊ะ
<chuckles> เออนะครับ
ก็ทราบโดยทั่วกัน
อือฮึ
คือเราก็ตั้งคำถามแหละเอ๊ะถ้าจะเก็งกำไรแบบนี้แล้วก็โอเคเข้าใจได้มันก็คงมีการลงทุนลักษณะนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มาอยู่ตลอดต่อเนื่องแต่ทำไมไปซื้อจนถึงขั้นมันมีชื่อปรากฏขึ้นมาเลยล่ะ
อืม <chuckles> เออครับ
อ่า ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่า
อะฮะ
มันเป็น หลักเกณฑ์ใหม่ของตลาดหลักทรัพย์
อ่าใช่ใช่
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะรายงานแค่สิบอันดับแรกใช่ไหมสำหรับผู้ถือหุ้นใหญ่
อ่า ใช่สิบอันดับผู้ถือหุ้นสูงสุด
แต่ปัจจุบันนี้
เท่านั้นเอง ครับ
หลักเกณฑ์ใหม่เขากำหนดว่า
อือฮึ
ต้องรายงาน
อือฮึ
ทั้งหมดที่ถือหุ้นเกินสัดส่วน
อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ของจำนวนหุ้นทั้งหมด
อ่าเพราะฉะนั้นจะกี่ร้อยกี่บริษัทก็ตามไอ้กี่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 เจ้ากี่คนก็ตาม
กี่ร้อยรายก็ตาม
อ่า ต้องมีอะไร
อ่า ยังไงก็ต้องมีรายงาน
ใช่ใช่นะครับอือฮึ
นะฮะ คราวนี้พี่ GULF ก็ซื้อเพลินไปหน่อย พี่ GULF เขาซื้อไปซื้อมามันทะลุ
<chuckles> เออ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
เอ
พอปิดสมุดทะเบียนเพื่อขึ้น
อ
เอ็กซ์ เอ็ม
ครับ
อ่ามันจึงต้องมีการ
อือฮึ
รายงานออกมานะฮะ
อืมครับโอ้โห
โอเคก็
<chuckles> แหมนั่นมัน
clarify กันตามนี้
ผมผมขอขอมีมีข้อมูลอันหนึ่งฮะถ้า ยี่สิบ ล้านหุ้นอ่าณวันขึ้น เอ็กซ์ เอ็ม นะอันนี้ผมลองคำนวณดูนะฮะว่าหากคิดจากตรรกะตัวเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเรื่องราคาหุ้นในช่วงช่วงนั้นนะฮะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยโอเคพอร์ตก็จะอยู่ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย ล้าน อันนี้กลมๆก่อนนะฮะอันนี้ตั้งสมมติฐานไว้นะครับหากว่ายังถือมาต่อเนื่องได้รับปันผลไป ยี่สิบ ล้านหุ้นคือร้อยตัวของ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทตัวนี้เข้าไปปุ๊บนะฮะปันผลหกบาทใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเทียบกับ capital gain ที่ราคาว่าล่าสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทก็อีกแปดเจ็ดแปด บาทเนี่ยฮะก็เท่ากับว่า
อืม
GULF เองนะฮะก็จะได้ปันผลหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบวก capital gain นะฮะก็ประมาณสักอีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านก็กลมๆอ่ะสองร้อยห้าสิบ ล้านสองร้อยห้าสิบ ล้านเทียบเคียงกับ สองพันสี่ร้อย ล้าน ที่สมมติฐานว่าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ก็เท่ากับว่าประมาณสักอู้ สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคุณวา
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากการลงทุนนะเบื้องต้นก่อนนะอันนี้คิดคร่าวๆนะฮะตรรกะคร่าวๆนะครับนะฮะ
อ้าวประมาณนี้นะฮะ
อ่านะครับ
ไม่มีอะไรในกอไผ่นะ
ไม่มีอะไรกอไผ่ <chuckles> แค่เก็งกำไรโอ้โหแต่เก็งกำไรกสิกรเนี่ยนะ
อ้าวก็
<chuckles>
มันมีตังค์อ่ะ
อ๋อมีทางเออ
ก็คนมีตังค์ทำไงได้
เออ <laughs> เออเออเออ
แหมนี่เหมือนกับ
ครับ
เป็นการแบบไปเล่น
อือฮึ
เก็งกำไรหุ้นเล็กๆเลยนะเหมือนแบบฆ่าเวลา
เออเออ อาเหมือนฆ่าเวลา <chuckles> เออนะฮะ